โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมอยากจะมาเปรียบเทียบ กีตาร์ทรง Dreadnought สองรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น Custom D สี่สิบห้า รุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นลายวิกตอเรียนนะครับ D สี่สิบห้า Victorian นะครับ แต่ว่าเป็นซีรีส์เลข สี่สิบห้า นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น D ยี่สิบแปด หรือ HD ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว Purfling เป็น Herringbone ก็เลยเรียกเป็น HD ยี่สิบแปด แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าคือสองตัวเนี้ยเพื่อนๆถามผมมาหลายคนเลยว่าไอ้สี่สิบห้า กับ ยี่สิบแปด เนี่ย คือนอกเหนือจากดีไซน์ที่ต่างกันแล้วเนี่ย สุ้มเสียงต่างกันด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือผมก็จะบอกว่าต่างกันแน่นอนนะครับ ก็คือตัว ยี่สิบแปด เนี่ย ตัว ยี่สิบแปด ตัวเนี้ยครับที่เป็น Sunburst ตัวเนี้ยเพื่อนๆอย่าไปสนใจเรื่องสีเรื่องรุ่นอะไรนะครับ สนใจแค่เลข ยี่สิบแปด กับ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือจริงๆมันไม่ได้ต่างกันที่การตกแต่งอย่างเดียวนะครับ การตกแต่งมันต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่า ยี่สิบแปด เนี่ยมันจะแต่งแบบมินิมอลกว่านะครับ ก็คือเรื่องเอ่อ purfling ก็จะเป็น herringbone แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว สี่สิบห้า มันก็จะเป็น abalone รอบตัวเลย แต่ตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะมินิมอลกว่าหน่อยนะครับผมเสียงผมว่า ยี่สิบแปด เนี่ยเสียงมันจะมีความเป็น traditional หรือว่าเรียกเรียกว่า blue grass ก็ได้ คือเรียกว่าเสียง sound อเมริกันดั้งเดิมนะครับ พูดกันง่ายๆ เนี่ยนะเพื่อนๆลองฟัง นะครับ ก็คือคล้ายๆ คือมันจะมีความคล้ายกว่ากับกีตาร์วินเทจหรือกีตาร์เก่ามากกว่ารุ่น สี่สิบห้า สี่สิบห้า เนี่ยมันจะลักษณะเสียงเนี่ย character เสียงมันจะค่อนข้างจะสมัยใหม่ modern มากกว่านะฮะ modern มากกว่านะครับ ตัว ยี่สิบแปด เนี่ยก็จะให้ให้ sound แบบอย่างถ้าถ้าเราชอบซีรีส์ ยี่สิบแปด เนี่ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มีความใกล้เคียงนะครับ เนื่องจากว่าคือผมจะบอกว่าโรงงานโรงงานที่ผมดิวอยู่เนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องโน้ตฮาวเกี่ยวกับเรื่องเสียงด้วยนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบแปด เนี่ยโครงสร้างภายในอ่ะก็แตกแตกต่างจาก สี่สิบห้า นะครับยกตัวอย่างเช่น sound hole เนี่ย sound hole sound hole เนี่ยของ ยี่สิบแปด มันก็จะมีความสูงขึ้นมากับกว่า สี่สิบห้า นิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็น แล้วก็โครงสร้างภายใน bracing เป็น X bracing เหมือนกัน แต่ว่า มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้เรื่องของการจูนเสียงด้วยครับทำให้เสียง character เสียงออกมาแตกต่างกันนะครับผม ครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะ เล่นเพลงสักสักชุดคอร์ดหนึ่งนะครับเปรียบเทียบระหว่างยี่สิบแปดกับสี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆชอบเสียงแบบไหนนะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจเลือกซื้อว่าอยากจะได้ sound แบบยี่สิบแปดหรือสี่สิบห้านะครับก็เดี๋ยวลองไปชมกันเลยนะครับ